เอา มาละว่าเออ เอ้ยพูดผิด เออก็วันนี้ก็จะมาเล่น Angle Tale นะครับ ก็สำหรับใครที่ผมสำหรับใครที่อยากดู เจ็ดร้อยแปดสิบ เอ้ย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะ ผมเนี่ยไม่ได้เน็ตไม่แรงอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็หกเมกเองของ ที โอ ที ด้วย บอกว่าไม่แรงเหรอมันก็ก็ไม่แรงนะครับ เออ ผมก็เลยเอา สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อย ก่อน เออ เพราะว่าเกมนี้มันก็ประมาณเนี่ยหน้าหน้าจอเท่านี้เอง เรามาเล่นกันเลยดีกว่าไหม เราคิดว่าอย่างนั้น ก็เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเรื่องรักนะครับ เออ ไม่ข้าม ก็เกมนี้ก็หาซื้อตามทั่วไป ไม่แน่ก็สตูดิโอกูนั่นเอง เป็นของค่ายสตูดิโอกูข้ามนะหรือไม่ ไม่ข้าม แต่เขาก็ทำเกมออกมาดีนะ ผมเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่ง เพราะสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้รถทุลิขิตมา โอ้ ใครจะไม่ลิขิตล่ะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนถูกกำหนดไว้ เอ่อ ดูเป็นสิ่งเดียวที่เหนือกว่าสิ่งอื่นใด เออเดี๋ยวนะครับ เอ่อ ถ้าผมใครอยากให้พากย์เสียงผู้หญิงก็ request เข้ามาได้เลย แต่ถ้าใครไม่อยากให้พากย์เสียงผู้หญิงบอกว่าเออ เสียงผู้หญิงอะมันทำให้ผมอายหรือว่าทำให้ผมหล่ออะไรก็สักอย่าง ผมก็เคยฟังเสียงที่คนผู้หญิงแม่งทำให้ผมอายมากๆขึ้นเรื่อยๆเลยครับเนี่ย ฝน เม็ดฝนที่ร่วงโปรยปลายลงมาแต่ละเม็ดแต่ละเม็ด ผมยืนมองดูอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สัญญาณแห่งการสัญสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศอันน่าภาคภูมิใจของชัยชนะต่อฝรั่งเศสในสงครามอินโดจีน วันนี้สยามเอาชนะพวกฝรั่งล่านิคมได้ อีกทั้งยังเป็นหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ของเมืองหลวงประเทศนี้ ทั้งๆที่มันมีความสำคัญขนาดนี้ยังมีสักกี่คนกันนะที่จะรู้ ผมนึกสงสัยอยู่ในใจ ระหว่างนั้นเม็ดฝนก็ยังคงร่วงโปรยปลายลงมาเรื่อยๆจนไม่มีท่าไม่มีท่าทีที่จะว่าหยุดหย่อน ผมยืนมองเม็ดฝนนั้นและคิด ครั้งหนึ่งผมเคยได้ยินปรัชญาที่ว่าชีวิตของเรานั้นก็เปรียบเหมือนเปรียบเสมือนเม็ดฝน ถือกำเนิดจากฟากฟ้าเดียวกัน แต่ก็แต่แบ่งแยกกันยามร่วงหล่น สุดท้ายก็กระทบกับพื้นไหลรวมกันกลายเป็นสายธารวงคืน วงคืนสู่หนึ่งเดียวกันอีก ก็บทนี้เราจะเป็นบทจีบฟ้ากันนะครับ ทำไมเนาะคนเราถึงต้องแบ่งแยกและเก่งแย่ง ก็อันนี้จะเป็นบทจีบฟ้านะครับ ผมก็ดูบทจีบฟ้าไปแล้วมันทำให้ผมซึ้งมากก็และก็แล้วก็ดีที่สุดนะครับ และผมจะบอกว่าฟ้ามันดีที่สุด แต่ก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะเป็นไงต่อไปสำหรับผมจะไม่บอกนะครับสรุปก็คือคือ ถ้าตั้งผมเหลือบไปมองที่เป็นคนแก่งแย่งและหาที่หลบฝน เดี๋ยวค่อยดูบอกสุดท้ายแล้วกัน ผู้ชายตัวโตยืนเบียดคนที่ตัวเล็กกว่า หน้าอนาถดีเมืองนี้คนจะแคบเกินไปแล้วกระมังเนี่ยผมจะอธิบายตรงกระมังนี่คือละมังผมจะพูดละมังแล้วกัน เดี๋ยวนะ หรือที่จริงแล้วน้ำใจนั้นแคบ แคบกว่า พูดทำไมไม่รู้เรื่องบางคนก็บอกอย่างนี้นะครับผมผมก็จะเออพูดแบบไม่ไม่พูด request อะไรอย่างเงี้ยเลยผมก็จะพูดอย่างเดียวเลย ยังไม่มีท่าทีว่าฝนจะหยุดตกผมเองก็ได้แต่รอรอต่อไปภายใต้ชานชาลาของป้ายรถเมล์ประจำทาง ผมมองเห็นรถประจำทางคันแล้วคันเล่าที่จอดเทียบท่าและบรรดาผู้ที่ยืนรอคอยต่างกูกันไป เอ่อ กันไปอออยู่ที่หน้าประตูเพื่อแย่งกันขึ้นไปหาหาที่นั่งหลีกทางให้คนลงก่อนครับ เสียงของพนักงานเก็บค่าโดยสาร ตะโกนดังเป็นระยะระยะ ดีแต่แก่งแย่งเหมือนสัตว์ป่า ผมคิดด่าคนพวกนั้นในใจ ถ้ารู้สึกรอคอยเข้าคิวกันดีๆทุกคนก็ไม่ต้องมาทนเปียกฝนเพราะแย่งกันขึ้นรถจน ไม่ได้ขึ้นแบบนี้เรื่องง่ายๆแค่การรอคอยและเสียสละแบบนี้ทำไมถึงไม่เข้าใจกันสักทีนะ ผมเบนความสนใจของตัวเองกลับมาที่ส่วนร้านค้าด้านหลังที่คนแออัดน้อยกว่า ที่ซึ่งชะตากรรมของผมได้ถูกระบุไว้แล้ว <coughs> ขอโทษที ในวันเสาร์ที่สองมิถุนายนผมก็จะไม่พากย์เสียงผู้หญิงแล้วกันมันอาจจะทำให้คนอายหรือว่าคนหลอนก็แล้วแต่ เอ่อพี่คะตื่นได้แล้วพี่คะมันมันเสียงโอ๊ย ทำไมเอาเสียงผู้หญิงวะแม่งมันไม่เหมือนนะ พี่คะตื่นมันจะสายแล้วนะ เธอกำลังเรียกผมผมเริ่มรู้สึกรำคาญพี่คะสายแล้ว ฟังจากน้ำเสียงแล้วดูท่าทางความอดทนของเธอจะหมดเส้นผมนี่แหละจะหมดเส้นถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ มันน่าจะเป็น ผู้หญิงผมสั้นนั่นเอง อรุณสวัสดิ์ไม่ต้องอรุณสวัสดิ์เลยรู้ไหมนี่ไม่กี่โมงแล้วครับพี่ปาด ไม่รู้สิเก้าโมงแล้วเก้าโมง ฮะทำไมไม่ปลุกพี่เร็วกว่านี้สงสัยเป็นคนตื่นสายเนี่ยเราเนี่ย ฟ้าพยายามเรียกพี่ตั้งแต่ตอนแปดโมงแล้วแต่พี่น่ะมัวแต่นอนขี้ซายอยู่นั่นแหละ ฟ้าน้องสาวผมพูดด้วยท่าทางโกรธ ฟ้าจะลงไปรอข้างล่างนะพี่ก็รีบๆหน่อยละกัน เออทำแบบนี้ผมดี มันก็แบบพูดง่ายๆดีขึ้นพูดจบฟ้าก็รีบเดินออกจากห้องไป ตุบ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 เย็ดเท่าแม่งดังเหลือเกินเสียงลงบันไดอย่างรุนแรงสะท้อนถึงอารมณ์โกรธของฟ้าเอาล่ะไม่มีเวลามากแล้วผมคิด เสื้อเสื้อไหนเสื้อ ผมเปิดรื้อตู้เสื้อผ้าค้นหาเสื้อนักศึกษาตัวสีขาวต่อไปก็กางเกงถุงเท้าผมจัดการเปลี่ยนเสื้อผ้าของตัวเองอย่างรวดเร็ว เว้ยแล้วไงลืมอาบน้ำอ้าวไอ้นี่ลืมอาบน้ำอ้าวทำไมเราไม่อ่านต่อวะโอ้โห ผมรีบอาบน้ำรวดเร็วด้วยเวลาไม่ถึงสิบนาทีพี่คะหลับอีกหรือไง เสียงของฟ้าตะโกนดังขึ้นมาจากชั้นล่าง เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว ผมตะโกนไปใส่เสื้อผ้าไป เอ่อจุดจุดจุดเอาละเสร็จแล้วล่ะ ต้องไม่ลืมที่จะหยิบเอาเป้สัมภาระขึ้นสะพายหลังและ ออกจากห้องเย็ดโดเลโอห้าบาท <laughs> ผมรีบวิ่งตรงไปที่บันไดและลงไปชั้นล่างอย่างรวดเร็ว พี่ไม่ลืมอะไรแน่นะ นั่นสิลืมอะไรหรือเปล่า ถ้าจะคิดถ้าจะคิดดูดีๆก่อน ถ้าจะคิดดูก่อนผมว่าถ้าคิดดูก่อนมันก็จะนานไปหรือเปล่านะถ้าไม่มาถ้าไม่น่าลืมอะไรผมก็ว่ามันก็จะเร็วไปโอเค เอานี้ก็แล้วกัน เสื้อผ้า อาบน้ำหนังสือเรียนอืมช่างมันเถอะ ผมพยักหน้า งั้นรีบไปกันเถอะ เออ ฟ้าเดินตรงออกไปที่ประตูและเปิดมันออกโดยมีผมตามออกมาติดๆมีเสียงเปิดประตูด้วย อากาศดีจัง ฟ้าแหงนมองท้องฟ้าที่สดใสและเอ่ยขึ้นเช้านี้สดใสจริงๆแน่ล่ะถ้าไม่ไปเรียนตอนเช้าผมคงก็ยังนอนหลับอยู่บนเตียงอย่างสบายอารมณ์ ตอนนี้มันสายแล้วนี่ลืมซะสนิท ผมรีบวิ่งตรงไปข้างหน้าทันที เดี๋ยวสิพี่คะ ฟ้าตะโกนไล่หลังผม เอ่อ ทีนี้น่ะรีบวิ่งเชียว ฟ้าบ่นด้วยท่าทางไม่ไม่สบอารมณ์นะ ถ้าไม่รีบเดี๋ยวก็ไปไม่ทันกันพอดี ฟ้าว่าพี่น่าจะตื่นให้เร็วกว่านี้นะ ฟ้าเหน็บผมเรื่องที่ผมตื่นสายวันนี้ จริงของเธอถ้าไม่มีฟ้าผมคงสายไปนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ว่าแต่วันนี้พี่ปาดไปเรียนและจะเข้าเรียนจริงเหรอ ฟ้าพูดในผมอีกเป็นคนที่สอง วิชาเรียนวันนี้คือวิชาปรัชญาเป็นวิชาพื้นฐานที่ผมค่อนข้างถนัดแน่ล่ะ ผมแค่ผมอ่านหนังสือเองก็เข้าใจได้ทะลุปรุโปร่งจนหมดแล้ว และเพราะแบบนี้แหละที่ผมทำให้ถึงค่อยอยากจะเรียนวิชานี้เท่าไหร่ โชคไม่ดีนะ วันหนึ่งที่ผมโดดเรียนวิชานี้ฟ้ามาเจอผมตอนกำลังโดดพอดีซ้ำร้ายยังเอาไป นี่กลับแล้วเพิ่งไม่ฟังประสบกับเรื่องที่เธอแต่งผมก็เลยรับและรับเละและต้องคอยระวังไม่ให้ฟ้าจับได้อีก ไอพี่นินทาอะไรฟ้าอยู่ในใจเหรอคะ เปล่า ผมปฏิเสธทันทีไม่รู้ละถ้าพี่ปาโดดข้ามนี้อีกแล้วก็รับรองว่าเป็นเรื่องแน่ ผมคิดว่าผมกำลังถูกฟ้าขู่ต้องรีบหาทางหลบออกจากสถานการณ์นี้ คิดดังนั้นผมจะเริ่มต้นวิ่งอีกครั้ง เยนโดเร็วห้าบาท มีนาฬิกาด้วยนะ นาฬิกา หายไปแล้วในที่สุดผมก็มาหยุดอยู่ที่ป้ายรถเมล์หน้าหมู่บ้าน ผมได้ยินเสียงฝีเท้าของฟ้าที่วิ่งตามมาติดๆและถ้ามันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดไว้แล้วก็ พี่คะเราด้วย เย็นโดเร็วห้าบาทสภาพถึงรุนแรงและคอผมก็ถูกล็อกเอาไว้ด้วยแขนดวงยาวเรียวขาว ฟ้าไปก่อนพี่อาจจะไม่ออกผมบอกกับฟ้า บูปล่อยก็ได้ ฟ้าท่าทางเหมือนไม่พอใจอะไรนะผมก็เทปเปอร์ออก สำหรับผมแล้วแรงกอดของฟ้าไม่ได้หนักสาหัสอะไร แต่ก็คงไม่ดีนักที่คนทั่วไปจะมาเห็นผมกับฟ้านัวเนียกันแบบนี้หลายต่อหลายครั้งแล้วที่ผมฟ้าไม่ได้ถูกเข้าใจผิดแบบว่าเป็นคู่รักกันซึ่งมันทำให้ผมนั้นค่อนข้างลำบากใจและผมเองเชื่อว่าฟ้าคงรู้สึกแบบเดียวกับผม ที่ปาดอ่อนแอแค่ถูกละครนิดเดียวก็บ่นซะแล้ว ฟ้าบ่นเชิงตัดเพื่อว่าที่จริงแล้วต่อให้ฟ้ายืนบนตัวพี่ก็ไม่รู้สึกหนักอะไรหรอก ผมบอกไปแบบนั้นถ้าไม่แบบถ้าแบบนี้เมื่อกี้พี่ปาดบ่นทำไมล่ะ บู บู มันเหมือนเสียงหมาป่ามากกว่าเนี่ย เสียงร้องบูยาวๆของเธอแสดงถึงการไม่พอใจของเธอเวลาที่เธอไม่พอใจมันต้องทำแบบนี้เสมอจนเป็นนิสัยประจำตัวของฟ้าไปเสียแล้ว ฟ้าก็รู้นี่เราสองคนไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆกันแล้วนะ ผมพยักหน้าอธิบายแบบอ้อมๆพี่ปาดอายเลยสิ อายพี่ไม่ต้องอายฟ้าเป็นน้องสาวพี่ ฟ้าปากเอ๊ะพี่ปากแข็งพูดจบฟ้าก็โผล่กอดผม ผมพยายามผมพยายามดิ้นรนและดันฟ้าออก ฟ้าไม่ปล่อยจนกว่าพี่ปาดจะยอมรับ ฟ้ายังคงยืนยันที่จะกอดผมอยู่แบบนี้ ดูเหมือนว่าผมจะยอมแพ้ซะแล้วเอาเถอะยอมก็ได้ ก็ได้อาชาวบ้านเขาหน้า ฟ้ามาผมออกจากฟ้าแผ่ออกจากผม ยอมตั้งแต่แรกฟ้าก็ปล่อยนานแล้ว พี่ลำบากใจนะ ผมว่าต่อไปฟ้าเล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง ลำบากใจตรงไหน นะพี่หรือว่าแน่นอนฟ้าต้องถามเจ้าคำถามนั้นอีกแล้ว พี่ปาดกลัวสาวที่พี่แอบเล็งว่าจะมาเห็นตอนอยู่กับฟ้า เวรแล้วไงฉันจะไปกันใหญ่แล้วผมคิดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เด็ดขาด ผมปฏิเสธเสียงแข็ง ที่เหลือฟ้าจะเชื่อพี่ปาดน่ะ สถานการณ์เริ่มแย่เข้าไปใหญ่ ที่ผมกลัวที่สุดก็คือฟ้าจะเอาเรื่องคิดเอาเองไปเล่าให้พ่อแม่กับแม่ผมฟัง เย็ดรถมาแล้วเย็ดโดเร็วห้าบาทเสร็จรถจำทางจอดเทียบท่ากับป้าย ละครั้งช่วยชีวิตผมคิด รถเมล์มาแล้วพี่ไปละ ผมรีบวิ่งขึ้นรถประจำทางพี่คะรอด้วย ฟ้ายิ้มวิ่งตามผมมารถติดๆโหแม่งไม่รอน้องเลยอ่ะเป็นคนนิสัยอย่างนี้เอง อนุสาวรีย์ชัยเย็ดทำไมต้องมาลงที่นี่ตลอดเลย รถประจำทางคันที่ไปหาวิทยาลัยของผมมาเทียบท่าพอดีอ๋อต้องไปรถที่มหาวิทยาลัยนี่หว่า ผมรีบวิ่งขึ้นรถประจำทางคันนั้นโดยที่มีฟ้าตามขึ้นมาติดๆ ถึงสักที ฟ้าพูดขณะที่เธอเดินลงจากรถประจำทาง หน้ามหาวิทยาลัยนะมันหยุดแบบนี้ช่างเงียบเหงา โชคดีจังยังเหลืออีกตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงน่ะ ใช่โชคดีที่มาทันแต่ว่าพี่เขาเรียนหลังฟ้าอีกตั้งสองชั่วโมงนะ ผมบ่น แต่ว่าฟ้าก็ดีที่ฟ้าปล่อยให้พี่หลับยาวจนมาเรียนไม่ทันเนี่ย คำพูดของฟ้าทำให้ผมเถียงไม่ออก ฟ้านั่นฉลาดรู้วิธีดักทางผมแทบทุกอย่างฉลาดจนน่ากลัว ผมคิดว่าถึงเวลาที่ผมจะต้องรีบสลัดฟ้าออกจากหลุมก่อนที่จะวางแผนว่าผมจะแอบโดดไปหลบที่ไหนแถวไหนดี และแน่นอนมันต้องเป็นสถานที่ที่ฟ้าคาดไม่ถึง คิดดังนั้นผมจึงเอ่ยปากชวนฟ้าเข้าเดินเดินเข้าไปในมหาวิทยาลัย พี่ว่าเรารีบเดินเข้าไปในมหาวิทยาลัยก่อนดีกว่าเออ วันนี้คนน้อยจัง ฟ้าเปิดขึ้นและหันไปมองรอบๆตัวเธอเอง ถ้าเหมือนกับว่าไม่เคยมีใครมาหาวิทยาลัยมันหยุดแบบนี้มาก่อน วันนี้พี่ปาดดูท่าทางไม่ค่อยร่าเริงเลยนะ ถูกแล้วน้องพี่มันคงจะอยากนอนนี่นา ว่าแต่ ฟ้ายังไม่ไปเข้าเรียนเหรอ เดี๋ยวก็ไปไม่ทันหรอก ทำไมล่ะ โอ้ตาใสโอ้โหน่ารักอะ หรือว่าพี่ปาดวางแผนจะไล่ฟ้าให้ไปไกลๆ แต่รู้ซะอีกแม่น้องสาวตัวแสบ โอ้ยเดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อน เอ่อ โอเคถ่ายรูปไปเรียบร้อย อ่าสำหรับนี้ต้องขอเดี๋ยวสวัสดีครับก็เจอกัน Angel Tale คลิปหน้า ก็เจอคลิปหน้าครับสองมิถุนายน ในวัน Angel Tale ไม่ใช่วันจริง ก็คงผมคิดคิดก่อนเอ่อ ก็เอาเป็น เอ่อนี่กันครับ เอ่อ อะไรวะ เออเวลาพูดจบต้องมีคำลงท้ายว่า เพสวัสดีครับ เจอสวัสดีครับ player ครับผมบ๊ายบายโอเค player คิดได้แล้ว